สู้ใส่เลย
โอ้ยมันก็เหมือนกันแหละก็ตัดโซ่ออกก็ไปเชื่อมโซ่เหมือนเดิมหมดเลยก็ตัดออกไปว่า ก็เอาสเกิลบิดตัวนี้ออกแล้วไปตัดออกก่อนจะเอาแค่ไหนก็ตัดออก
คิดดูว่าเองนะ
เออ
ไอ้คุณมันต้องถือ ไอ้ครึ่งอะเดี๋ยววัดนั่นนะก็เอเกียงไอ้กัวอยู่
ว่องครึ่งครึ่งละเชียงมงต้อละจี้เลยไปคุยไล่ก็แก้ไล่บืนแม่นเด้ เออ พวกมึงเลยจ้ะ
เราจะต้องกี้
สวัสดีครับ อยู่กับเราช่อง Thailand ELEPHANT พังเมตตานะครับ วันนี้อยู่หลังบ้านกับมหาเฮง วันนี้ก็อยู่ในช่วงทำที่ถมที่ใหม่นะครับเดี๋ยวที่โรงช้างมหาเฮงนะอยู่ตรงนู้นนะครับข้างหลัง ตอนนี้เขากำลังซ่อมนะครับ ใช้ไฟฟ้าอยู่ ก็เอาย้ายมาอยู่ตรงนี้ก่อน แต่งตัวรูปรอมากันในจีเนีย
โร่หมด
<laughs> รอยเดียวปะแป้งเนาะ
ปวดควายโดนซอดิ
โดนทอดนะ
เรื่องนนกู
ไอ้ยอจะเพราะเลยวะเหรอ
ดันกู ยาวเลยกู ชื่อเราไปประตู
ครับ ก็ควานดุยก็เพิ่งไปตัดอ้อยมาเสร็จนะครับ แล้วก็ไปอาบน้ำ เพิ่งมา ส่วนควานเทพก็เคลียร์ของอยู่ข้างหลังนะครับ เคลียร์พื้นที่ให้โรงช้างนะครับ กวาดเคลียร์พื้นที่อยู่ ข้างหลังนู้นอยู่ข้างหลังนู่นนู่นนู่นโรงช้าง กลางคืนก็เอาไปผูกไว้นู่นนะ แต่ช่วงนี้กลางวันครับ ช่างเขาทำงานก็ย้ายมาอยู่ ข้างหน้าก่อน ช่างเขาทำบ้านพักนะครับ บ้านพักของควานอยู่ข้างบนนะฮะ ได้นอนดูช้างอย่างใกล้ชิดเลย เมตตาก็อยู่หน้าบ้านนะครับ ช่วงเช้า ยืนรับแขกอยู่หน้าบ้าน ตอนเย็นก็เข้ามาอยู่โรงช้างนะครับ ใครอยากมาหามหาเฮงนะครับ กับเมตตาเชิญที่ร้านสิริพรเลยนะครับ อยู่ทั้งวันครับ อยู่ทั้งวันมาหาได้ทุกวันเลย มหาเฮงก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับ อยู่แถวโรงช้างสมเห็ดกับโรงช้างนู่น ข้างหลัง ฝนตกนะครับ ดินก็ น้ำขัง ช่วงนี้น้ำขังเยอะ โอ้ยหมดแล้วอีกไหมนั่นเดี๋ยวโยนให้เดี๋ยวโยนให้ อันนี้อ้อยนี้คือลากมาไว้ตรงนี้นะครับจะได้ใกล้ๆนะครับจริงๆอ้อยอาหารของเขาจะอยู่ข้างหลังนะครับ อยู่ตรงโรงช้างนู่น แต่ช่วงนี้ก็ อยู่แบ่งมานี่ด้วยจะได้ไม่ต้องเดินไกลแล้วก็อยู่กับเมตตาข้างหน้าด้วย โอ้ฝนตกลงมาอีกแล้ววันนี้ ฝนเริ่มรินแล้ว อ๋อ ก็ตรงนี้ก็โรงช้างสามหลังติดกันเลย มีซุ้มเห็ดนะครับซุ้มเห็ดสีส้มตรงนี้แล้วก็ โรงช้างสีเขียวแล้วก็สีชมพูอยู่ข้างหลังนู่น ข้างหลังนู้นเป็นของ น้องอะไรวันใหม่หรือปีใหม่อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ฟ้าใสฟ้าใส ของน้องฟ้าใสอยู่ข้างหลังนู่น เป็นของน้าจำน้าแกชื่ออะไรน้องจำไม่ได้ อยู่ข้างหลังนะครับเป็นที่ของน้าอยู่ข้างหลังนู่น ของเรามีแค่2โรง3โรงกับของเมตาข้างหน้า แขกไม่แขก ไอตัวนี้ชอบเดินผ่านโรงช้างกันนี่ เดี๋ยวพี่ๆเขาก็โบ๊ะเอาหรอก ตอนนี้โรงช้างก็นนกมาทำรังเรียบร้อย2รัง ก็มีไฟแดงเปิดไฟสีแดงไล่ยุงครับกลางคืน ตอนนี้ยังไม่มีใครไปเอาขึ้นไปเอาลงเลยเพราะว่ากลางคืนย้ายไปอยู่โรงข้างหลังนู่นแล้ว ก็เลยติดใหม่เลยซะเลย ช่วงนี้ก็ยังไม่มีอะไรมามหาเฮงก็อยู่แต่โรงช้างนะครับยังไม่ค่อยได้ไปไหนไม่มีที่ไปด้วยแหละไม่รู้จะไปไหนเขาทำกับเขาปลูกข้าวชาวบ้านก็ขึ้นเยอะแล้ว เอาไปเดินไม่ได้เดี๋ยวเสี่ยงเดี๋ยวเดินลุย ทำข้าวเขาพังอีก ก็ได้แค่เดินเล่นแถวหลังบ้านนะครับ ไปมาๆฮะ เฮ้ย ถอยหลังโชดาด หันหน้ามานี่วะ มหาเฮงนี่กินแบบหมดเกลี้ยงนะไม่เหลือซากครับ กินลำต้นก่อนแล้วก็กลูดใบทีหลังหรือว่าใบจะไม่กินเอง ใบเก็บไว้กินทีหลัง ถอยหนีไปไหน เดี๋ยวเราพาไปดูควานเทพครับเตรียมโซ่เตรียมโซ่
ไม่ทำดีอะไร แต่ทำอะไรเปลี่ยนขึ้นตอนนี้ก็ทำไมจะมาวางดีแม่น อะไรทำในทางตรงนี้ แล้วก็เนี่ย ทำไมกันเลย ที่เรียนหัวหรือจำได้ ใช่คือจำได้ก็ทำไง ก็คือเรียก ผ่านตัวนี้ ดีขนาด นี่คือของเล่น ก็อันนี้วางดีเด้อคือ วางให้ดู ก็ทำแน่บ่ มุนคือมันตัวมุน กลางเลย ตัวมุนนะ นี่ก็ถึงแล้ว
นี่เดี๋ยวตรงกลาง
บัดเจออะไรกันมั้งเนี่ยตรงข้างในกี่ เปลี่ยนอะไร เจียงนี่แล้วนะ ห่างวิ่งเลย คือเรียนวิ่งนะ ถ้าตัวหมุนไหนคือจะที่ไหน ก็ไอ้เพิ่มตัวหมุนออกไปอีกนี้
ตัวเราในบ่
ดีเลยแล้วเราไม่ท่อพอดีแล้ว เราไม่ท่อพอดีนะ ดีไหมล่ะ คิดว่า เรื่องบ่ คือเรื่องนั่นเรื่องอะไรทำอะไรเนาะ กลางฮะ สู้ใจ
โอ้ยมันก็เหมือนกันแหละก็ตัดโซ่ออกก็ไปเชื่อมโซ่เหมือนเดิมหมดเลยก็ตัดออกไปว่า ก็เอาสเกิลบิดตัวนี้ออกแล้วไปตัดออกก่อนจะเอาแค่ไหนก็ตัดออก
คิดตัวว่าเอง
ไอ้ครึ่งรัดนั่นนะก็
ว่องครึ่งครึ่งละเชียงมึงต้องละจี้เลยไปคุยไล่ก็แก้ไล่บืนแม่นเด้ เออ พวกมึงเลยจ้ะ
เราจะต้องกี้
มึงจะว่างวะเนี่ย
ไอ้เครือพี่กลาเทปเพราะว่าเรายนนี่เข้ามาอีกได้
เออ หลากหลายความคิดเห็นในการตอนนี้
เนี่ย มันเผื่อไว้เลยดี
มึงอย่าไอ้ห้อยเนี่ย มันตาวัน
ยนครึ่งเลยเลย ไอ้ยนในมุดบื้น
ไทยกูว่าดุละกูนองงัดอ๋อ
ยนมุดเกินมุดบื้นเหรอ ไอ้กลา ไหลเลย